เราซื้อเกือบกิโลกันเลยทีเดียวนะคะ เกือบ2ล้านนั่นแหละ ใบนี้ก็มีตลับพ่อปาน ตลับสิงห์นะคะ มี2ขนาดเลยนะคะ สิงห์เปิดหน้าหลังแล้วงานดีๆเลยนะงานหนักๆ ตลับเหรียญไข่นี่จะใส่เหรียญปูดูดเปิดโลกได้หรือเปล่านะ ตลับสมเด็จก็ไม่พลาดนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็นี่นะคะ พอดีว่าเพิ่งไปเอาตลับมาเลยต้องเอาอย่างแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็ช่วงนี้หายไปนานเลยนะคะ จากคลิปฐิติโกนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่งานยุ่งมากๆ แล้วก็ต้องเตรียมตัวไปรับปริญญานะคะ ก็เลยค่อนข้างวุ่นวายนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานนะคะ แต่ว่าต่อจากนี้จะกลับมาอัพคลิปอย่างเดิมแล้วนั่นเองนะคะ ใครไม่คิดถึงแต่คินคิดถึงนั่นเอง เย้เป็นไง ก็ล่าสุดนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้ไปซื้อตลับทอง เรียกได้ว่าชุดใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นครั้งใหญ่มาก เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะซื้อเป็นแค่ไม่แบบเป็น100 กรัมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นงานชิ้นทีละชิ้นตลับทีละใบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราซื้อเกือบกิโลกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หมดไปเกือบ2ล้านบาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก็มีทั้งหมด5ถุงนี้นะคะ 990 กว่ากรัมนะคะ แล้วก็จ่ายไป1.7 ล้านกว่านะคะ ก็คือเกือบ2ล้านนั่นแหละ หลายท่านอาจจะสงสัยแค่5ถุงเนี่ยนะ เกือบ2ล้านใช่นะคะ แล้วเพราะงานแต่ละงานเนี่ยหนักๆทั้งนั้น แล้วก็เป็นงานเดียวกันนะคะ เป็นงานของเฮียท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ ต้องขอบคุณเฮียท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูคินฐิตินะคะ ก็นี่นะคะมีทั้งหมด5ถุงก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนำมาอัดคลิป YouTube ก่อนเลยนะ มีตลับอะไรบ้างนะคะ เรียกได้ว่ามีหลายแบบหลายสไตล์มากๆ ถือเป็นเหมือนถุงข้าวแกงเลยนะคะ ก็เริ่มจากถุงไหนก่อนดี ถุงเบาๆก่อนเลือกกัน ถุงนี้ 176.26.2 กรัมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากถุงแรกนะคะ เทถุงแรก ก็ส่วนใหญ่ก็นี่ ใบนี้ก็มีตลับพ่อปาน ตลับสิงห์นะคะ มี2ขนาดเลยนะคะ สิงห์เปิดหน้าหลังแล้วงานดีๆเลยนะ งานหนักๆ ตลับพ่อปานแล้วนี่ก็ตลับเหรียญไข่ นี่จะใส่เหรียญปูดูดเปิดโลกได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปลองดูวัดอีกทีนะคะ แล้วก็เหรียญตลับปูสุกนะคะ มีทั้งแบบปิดหลังแล้วก็เปิดหน้าหลังเลย แล้วก็ตลับสมเด็จก็ไม่พลาดนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ3ใบเลยนะคะ หลายแบบเลยทั้งหน้าสี่เหลี่ยม ยกซุ้ม แล้วก็นี่ค่ะเปิดหน้าเปิดหลังก็มาด้วยเช่นกันนะคะ นี่น่าจะใส่แม่ชีบุญเรือนได้นะคะ เดี๋ยวต้องวัดขนาดอีกทีนะคะ นี่ตลับสิงห์มี3ใบนี่นางานหนักอยู่1ใบด้วย แล้วก็นี่ก็เป็นตลับพระรูปหล่อได้แหละนี่นะคะ ถุงแรกจบไป เรียกได้ว่ามีหลายแบบมากๆ คือเติมสต็อกให้กับร้านสุดๆ นี่นะคะ ถุงที่2นี่ก็ อุ้ยงานดีๆงานหนักๆเผื่อมี rare item นะคะ ก็โดยปกตินะคะ ถึงแม้ว่าจะซื้อเยอะแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกนะคะว่างานไหนงานดี งานไหนงานปกติงานทั่วไปนะคะ เราก็จะแยกแต่ละ rate ราคาเลย เพื่อทำให้ชัดเจนนะคะ แฟร์ทั้งสองฝ่ายเลยนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะทำให้เคลียร์นั่นเองค่ะ ก็มาต่อไปใบที่2นะคะ เอ้ยถุงที่2 180.4 กรัมนะคะ ก็จะมีเป็นตลับเหรียญไข่แบบนี้นะคะ ก็ใหญ่ๆใบใหญ่ๆแบบนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่อยากใส่โชว์ห่วงต่างๆนะคะ แล้วก็มีตลับสมเด็จนี่ค่ะ หน้าจอสี่เหลี่ยม แล้วนี่ตลับพระผงสุพรรณนะคะ ตลับพระผงสุพรรณเป็นตลับอีกตลับหนึ่งที่ค่อนข้างหายาก เป็นตลับนางพญาหรือว่าแม่ชีบุญเรือนก็ได้ ตลับแม่ชีบุญเรือนมือสองนี่ถือว่า เรียกว่า คนตามหาเยอะมากนะคะ แล้วก็นี่เป็นตลับพระรูปหล่อทั่วไปนะคะ พระรูปหล่อแล้วก็นี่เป็นนางพวกนางพญาจิตรลดา ต่างๆ นี่ก็จอบนะคะ ตลับจอบนี่ตลับจอบ2ใบ นี่นะคะ ตลับจอบแล้วก็มีตลับที่แบบตอกงาน 95 อะไรประมาณนี้นะคะ นี่จบไปใบที่2นะคะ ตลับถุงที่2 180 กว่ากรัมนี่ต่อไปถุงที่3นะคะ ถุงที่3จะเป็นนี่นะคะ 203.87 กรัม นี่ตลับพระสมเด็จเหมือนกันเช่นเคยนะคะ2ใบ3ใบโหตลับพระสมเด็จเยอะมากนะคะ ตลับพระสมเด็จ3ใบนะคะสำหรับถุงนี้แล้วก็มีตลับพระผงสุพรรณแล้วนี่ตลับนี่น่าจะเป็นงานร้านศักดานะคะ ดูจากรูปร่างรูปทรงงานร้านศักดาแบบงานโบราณโบราณ แล้วก็นี่ตลับมานี่นางพญานะคะ แล้วก็ ตลับทั่วไปนั่นเองนะคะ จบไปจบถุงที่3แล้ว ถุงที่4เริ่มนี่อันนี้มีแต่หนักๆนะคะหนักๆใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีตลับพระสมเด็จเช่นเคยนะคะ มีทุกถุงเลยตลับพระสมเด็จนะคะ แล้วก็ เฮ้ย นี่ตลับพระอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวต้องไปวัดขนาดอีกทีนะคะ แล้วก็ใส่เป็นงานของร้านจิ๊บเส้งเฮงนะคะ แล้วก็มีตลับพระกิ่งนะคะ ตลับพระกิ่ง จะใส่พระกิ่งชินบัญชรได้เนี่ย เนาะใกล้เคียงต้องลองแล้วก็ชินราชนะคะ เดี๋ยวต้องไปลองเป็นแบบเปิดหน้าหลังไม่ยกซุ้มแบบนี้ เรียกว่าขนาดมาตรฐานเป็นที่ต้องการเลย แล้วก็ตลับทั่วไปนะคะ แล้วก็นี่เป็นถุงที่ 4 แล้ว 205.71 กรัม ก็ขอ tie-in นิดนึงนะคะ คั่นโฆษณาแป๊บนึงนะคะ ก็หลังจากจบไป 4 ถุงแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าท่านไหนนะคะ สนใจตลับทองนะคะ ในเซตนี้ในชุดนี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองมือ2นะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือ1หรือพระทองคำนะคะ เราเนี่ยก็ครบวงจรทั้งซื้อขายรับสั่งทำเลยนั่นเองนะคะ ครบวงจรเรื่องทองที่ร้านตลับทองฐิตินั่นเองค่ะ แล้วก็มาต่อกันเลยนะคะ ที่ถุงสุดท้ายถุงที่ 5 นั่นเองนะคะ ถุงนี้ก็ 214 กรัมนะคะ214 กรัมกว่านี่ก่อนเลยนี่เป็นตลับนะคะของร้านเท้งปกเก้านะคะรุ่นนี้นะคะไปถามเฮียตีมาแล้วนะคะเฮียตีตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็นตลับของเหรียญแมงกะบีหลวงพ่อเดิมรูปทรงของท่านเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะเป็นหยักๆแบบนี้นะคะทำให้เนี่ยเรียกว่าหายากนะคะมือสองแล้วแถมเป็นร้านของร้านเท้งปกเก้าอีกด้วยนะคะก็ น่าสนใจมากๆแล้วนี่ก็เป็นเท้งปกเก้าเช่นกันนะคะเป็นตลับพระรูปหล่อนะคะด้านหลังนี่ลาย signature เขาทั้งคู่นะคะ นี่พระพิฆเนศนะคะแกะลายพระพิฆเนศแล้วตลับอื่นๆนี่อันนี้เป็นงานขัดเงานะคะซึ่งไม่ทราบว่าเป็นของพระรุ่นไหนนะคะท่านไหนทราบก็คอมเมนต์กันได้นะคะในนี้นะคะอันไหนที่คินไม่ทราบก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้เลยแล้วก็เป็นตลับพระทั่วไปนะคะนี้มีจอบเล็ก จอบเล็กแบบโชว์ห่วงแบบเปิดหน้าหลังด้วยนะคะ ก็นี่ก็เป็นงานประมาณนี้นะคะนี่เป็นถุงสุดท้ายนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่านอกเหนือจากนี้เราก็ยังซื้อพวกกรอบทองอะไรอย่างนี้ต่างๆในถุงนี้อีกเยอะด้วยเช่นกันนะคะก็แต่นี้เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นของอีกเฮียแบบเป็นเหมือนซื้อหน้าร้านทั่วไปนะคะในแต่ละวันก็แต่ว่าอันเนี้ยเป็นชุดที่ว่าซื้อรวมๆกันเนี่ย990 กว่ากรัมก็คือเกือบกิโลเรียกได้ว่าเป็นยอดเงินลงทุนที่ใหญ่นะคะสำหรับคินฐิตินะคะหลายๆท่านอาจสงสัยนะคะว่าหลังจากที่เราซื้อตลับทองมาแล้วเนี่ยร้านฐิติเนี่ยทำอะไรนะคะเราก็อยากจะขายสภาพเดิมให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าอย่างเช่นตลับเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยเราก็รู้เห็นอยู่แล้วนะคะว่าสภาพยังดีอยู่เลยนะคะแล้วเราส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะนำไปแค่เหมือนกับว่าเป็นล้างน้ำอุ่นนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันนะคะเป็นล้างน้ำอุ่นแล้วก็ใส่พวกสไลด์ที่ล้างจานนั่นเองเอ้ยไม่เอาเราต้องบอกว่าน้ำยาล้างจานนะคะเราจะไม่บอกยี่ห้อนะคะเผื่อว่ามีโฆษณาเข้านะคะล้อเล่นนะคะก็ เราก็จะใส่น้ำยาล้างจานแล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันขัดๆทำความสะอาดคราบเหงื่อคราบขี้ไคลต่างๆนะคะเพราะว่าเป็นตลับทองมือสองอยู่แล้วเนาะพอเราทำล้างอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เหมือนสะอาดขึ้นสีทองก็เลยจะอร่ามขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการชุบใดๆนะคะนอกจากว่าลูกค้าเนี่ย request เข้ามานะคะแล้วก็อยากให้มันเดิมๆเพราะว่าสีทองยิ่งเก่านะคะยิ่งเปอร์เซ็นต์ดีๆเนี่ยสีทองยิ่งสุกสวยนะคะก็เราชอบมากนะคะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าคินฐิติทำอะไรหลังจากที่ซื้อตลับทองมาแล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะอุปกรณ์มีไม่มากนะคะก็มีแค่ชามใหญ่ๆใบใหญ่ๆนะคะก็เป็นชามกระเบื้องนะคะเพราะว่าเราต้องใช้น้ำร้อนหรือน้ำเดือดก็ได้นะคะก็แล้วก็แปรงสีฟันนะคะหรือจะเป็นแปรงทองเหลืองก็ได้แต่แปรงทองเหลืองเนี่ยก็เวลาขัดเนี่ยต้องเบาๆมือเลยนะคะเพราะว่า ทองเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นรอยได้นะคะเราก็เลยเลือกใช้แปรงสีฟันแทนนะคะก็เป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำยาล้างจานนั่นเองนะคะเพราะว่าที่เราต้องทำใช้น้ำร้อนเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราจะขจัดพวกคราบเหงื่อต่างๆคราบขี้ไคลหรือว่าคราบเทียนนะคะเผื่อว่าบางใบเนี่ยใช้เหมือนเลี่ยมกับน้ำมาก็จะมีคราบเทียนติดอยู่นะคะน้ำร้อนเนี่ยก็จะแบบเหมือนกับว่าสลายคราบเทียนแล้วก็คราบพวกสิ่งสกปรกในตลับทองมือสองได้นะคะแล้วก็พวกนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่เรียกได้ว่า ทุกคนทำตามได้ดีกว่าง่ายๆมากก็ขั้นแรกเลยใช้น้ำร้อนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็น้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานเราก็ ใส่แค่หยด2หยดก็พอนะคะ แค่นี้แหละแล้วเราก็นำไปนี่เลยค่ะร้อนนะคะต้องระวังแช่ไว้สักพักแช่ไว้จนเหมือนน้ำมันเริ่มอุ่นๆน้ำมันเริ่มอุ่นๆเราก็จะนำขึ้นมาแล้วก็นำมาขัดขัดขัดนะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยความสะอาดตลับเซตเนี้ยชุดเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าสภาพดีแล้วก็เหมือนกับว่าไม่สกปรกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ทำไว้นะคะเพื่อความสะอาดให้ลูกค้านั่นเองเย่เย่เย่ก็ประมาณนี้นะคะวิธีหลังจากนี้นะเราก็จะนำมาแบบขัดๆนะคะ ขัดๆแบบขัดๆตามซอกต่างๆนะคะคือทางที่ดีเนี่ยปกติเราต้องบิดห่วง เราก็ ทำเพื่อทำความสะอาดทางด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วยนะคะ นี่เราก็จะขัดแค่แบบนี้ต้องระวังร้อนด้วย ขัดแค่แบบนี้นะคะเพื่อความสะอาดแค่นี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปตากแห้งเช็ดให้แห้งนั่นเองนะคะก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วทำตามได้ก็วันนี้นะคะก็จะมีแค่นี้เราก็จะจบคลิปกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปจบคลิปที่ห้องดีกว่านะคะแสงน่าจะสวยกว่าท่านไหนสนใจตลับทองกรอบทองมือสองนะคะก็อย่าลืมคิดถึงร้านตลับทองฐิตินะคะหรืออยากจะสั่งทำตลับทองมือหนึ่งหรืออยากเช่าอยากปล่อยพระทองคำนะคะเราเนี่ยก็รับซื้อเช่นกันนะคะก็ส่งรูปมาได้ทางไลน์ SITK 666นะคะหรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะมาที่ร้านนะคะร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะก็เผื่อท่านไหนอยากจะมาชมตลับทองกรอบทองนะคะแล้วก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะหลังจากชุดนี้เนี่ยก็จะไปตั้งอยู่ที่หน้าร้านเลยเล็งใบไหนไว้นะคะก็มาชมกันได้นะคะก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะถูกใจทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากซื้อขายตลับทองกรอบทองมือสองหรือพระทองคำก็สามารถส่งรายละเอียด หรือสอบถามมาได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ในนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ